ปิ้งซี้นหมูเนาะ หมูบ้านเนาะ มื้อนี้กับก้อยหอยเด้อมื้อนี้เด้อ หอยใหญ่ๆ เนาะ แซ่บๆ ก็ว่ามีอาหารยามแลงเนาะ กินแบบบ้านๆ เฮานี่แหละ นี่ก้อยหอยเนาะ แซ่บเลย มาเด้อ มาเด้อ นำกันเด้อ ทุกคน ทุกคน ก้อยหอย ปิ้งซี้นหมู แล้วก็แจ่วเห็ด แซ่บกว่ามีเด้อ นี่ก็ผักเลย หอยตัวใหญ่ มื้ออื่นจะปิ้งหอยมื้ออื่นเนาะ หอยมื้ออื่นปิ้ง แซ่บๆ อยากจะไปกินเบิ่งตอนกินกัน ไป
ใส่เสื้อมา อะไรแซ่บ
มากเลย